เรากำลังตามหาร้านชายกับชามบุฟเฟ่อุ้ยมีรถไฟผ่านด้วยนะข้างล่างแต่ข้างบนกำลังสร้างรถไฟความเร็วสูงอยู่ทุกคน นี่คือศูนย์ราชการศาลากลางแห่งใหม่เดินมาจากเอ่อควีนเพรสเนี่ยฮะ เดี๋ยวระยะเวลาประมาณ ศูนย์จุดหก นะฮะระยะทาง ศูนย์จุดหก ไมล์ก็จะถึงชายกับชามทุกคนแต่เราพามามันมีงานเจ้าพระยาป่าสักครั้งแรกของประเทศที่จังหวัดสระบุรีทุกคนเนี่ยฮะเราไปดูกันข้างในมีขายอะไรบ้างเราทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะแต่มาถ่ายเพราะมันต้องผ่านตรงนี้เราก็เลยเก็บมาด้วยเก็บบรรยากาศ ก่อนจะถึง ศูนย์จุดห้า ไมล์ก็จะถึงร้านชายกับชามแล้วทุกคนเราก็เลยถ่ายบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูด้วยไง จะได้แบบคุ้มๆทุกคนนี่นี่นี่เป็นห้องแอร์ฮะเขามาเปิดร้านกันเปิดงานกันนะฮะออกร้านกัน กระยาศาสตร์เมืองละโวทุกคน นี่อาหารฮาลาลที่อยุธยา สิงห์บุรีก็จะเป็นน้ำปลาหวาน อันนี้เป็นสิงห์บุรีอินบุรีทุกคนปลาช่งปลาช่อนฮะปลาช่อนแม่ลาเย็นฉ่ำฮะ งานมีถึงวันอาทิตย์อีกสองวันทุกคนวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมล่ะ นี่ฮะอันนี้เป็นลพบุรีบ้านหมี่ นี่ฮะ ไข่คงไข่เค็มดินสอพองมีหมดทุกคน นะฮะ อันนี้เป็นแนวแบบเรื่องของไข่ฮะทุกคนไข่ทรงเครื่องอะไรประมาณนี้ศิลปหัตถกรรม นี่ฮะเดี๋ยวมีปาวลีมาวันนี้นะฮะปาวลีจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วยทุกคน นะฮะ อาจจะไกลหน่อยนะฮะแต่งานเขาก็ต้องสู้ฮะ ก็ต้องมาฮะของดีๆก็ต้องมาในงานนี้ล่ะ ภาคกลางตอนบนลพบุรีอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะ ยี่สิบแปดถึงสามช่วงกันยายนจะมีงานเยอะนะกล้วยไข่ที่กำแพงเพชรเดี๋ยวที่สิบห้าถึง ถึงไปสิบวันฮะสิบห้าไปบวกไปสิบวันก็จะเป็นงาน ลางสาดซึ่งจะต้องไปให้ได้เรา เราได้จองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ จะไปงานลางสาดแล้วก็เดือนหน้าเราก็จะไปเกาะกระดานซึ่งเป็นเกาะที่สวยที่สุดในโลกนะอยู่ที่จังหวัดตรังก็ตอบรับกันแล้วฮะอ่ะไปเดี๋ยวเราจะไม่มี memory จะถ่ายฮะทุกคนฝนก็ลงเม็ดซอกแซกซอกแซก ให้เห็นว่านี่คือหน้าฝนเกรงใจกันหน่อย นี่คือทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่ลุงตู่ทิ้งเอาไว้นะฮะผลงานที่น่าภูมิใจเยอะไปหมดหาการจราจรคมนาคม เดี๋ยวเราหาร้านชายกับชาไม่เจอก่อนทุกคน ใครทำดีเราก็ต้องบอกต่อถูกไหมเรามาพักที่ควีนเพรสเขาบริการเราดีเราก็บอกต่อ ร้านอาหารไหนดีอร่อยเราก็บอกต่อชายกับชามแซ่บเราก็บอกต่อนี่ฮะ ดูซิเขากำลังสร้างใหญ่โตมโหฬารสระบุรีเนี่ยฮะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงด้วยออกทางนี้ใช่ไหมตกลง เขาบอกอยู่ที่ตะกุดฮะ อยู่อำเภอตะกุดจังเอ่อตำบลตะกุด นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ มันอยู่นอกเมืองเลยฮะชานเมืองหน่อยๆทุกคนแต่ใกล้โรบินสันนะก็ถือว่าในเมืองสระบุรีนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่แออัดอยู่แต่ในเมืองแถวรถไฟบขส ที่เขาออกมาย่านแบบมีการสร้างรถไฟฟ้ารถไฟและความเร็วสูงประมาณนี้ เห็นข้างล่างไหมมีทางรถไฟธรรมดา เห็นไหมฮะ ศาลากลางแห่งใหม่ขวามือนี่ฮะเขาจะสร้างอะไรกันอีกนะทุกคนนี่หามือถือทุกคนเวลาเราหาแมปแผนที่มันจะขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เราไปไหนก็ไม่ได้ไงจะดูแผนที่ก็ไม่ได้มันเกิด หอกอะไรหาอะไรนี่ทุกคนหาขออภัยนะฮะ เนี่ยต้องมาปิดเครื่องแล้วก็ Oppo หาจะเกิดแบบนี้บ่อยมาก นี่ครับทุกคนศูนย์ราชการแห่งใหม่ ดูสิบรรยากาศ คือไม่นึกว่าจะมาที่นี่ใช่ไหมดูสิบรรยากาศนะฮะเขาจะต้องสร้างนู่นสร้างนี่อีกเยอะตรงเนี้ยอีกหน่อยจะแบบคนจะอยู่ตึมค่ะทุกคน นี่คือตำบลตะกุดนะฮะตะกุด เห็นหรือยังครับว่าไม่ธรรมดาจังหวัดสระบุรีเนี่ยเขาวางแผนผังเมืองขยายเมืองกันถึงนี้แล้วทุกคน นี่นะครับทางจะแคบๆทุกคน นี่ฮะศูนย์ราชการเห็นไหมรถไฟฟ้ากำลังมาถึง วันนี้เราไปงานใช่ไหม งานเมื่อกี้ที่เราเพิ่งออกมาเขาจะมีของดีจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นแบบ signature ของแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ อย่างของสระบุรีเขาเรียกเขาเขาจะมี signature ที่เขาตั้งขึ้นมาแล้วประกาศแล้วว่าก็คือลาบหัวปลีใครเคยได้ได้ยินตลาดหัวปลีบ้าง นี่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 มาแล้วมาแล้ว อย่าเผลอเชียวนะมึง รถเยอะฮะทุกคนคนมาเที่ยวงานด้วยอ่ะเมื่อกี้ลาบหัวปลีเราจะเคยได้ยินตลาดหัวปลีใช่ไหมมีชื่อในจังหวัดสระบุรีฉะนั้นเนี่ย signature อาหารเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของสระบุรีก็คือ อย่างที่เขาชูเป็น signature ก็คือลาบหัวปลี อย่างอุทัยธานีเขาจะมีต้มส้มปลาแรดเนี่ยทุกคนปลาแรดเขาจะดังมากอ่างทองก็จะใช้มีปลาแหนมเหมือนกับปลาแหนมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เขาเรียกว่าปลาแหนมค่ะทุกคนสุพรรณบุรีก็จะเป็นปลาม้าสมุนไพรทอดกรอบฮะบางปลาม้าเขามีปลาเยอะ นะฮะแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันสมุทรสาครก็จะเป็นต้มยำปลาทู ต้มยำปลาทูแบบโบราณสมุทรสงครามก็จะเป็นแกงรันจวนอุ้ยอันนี้จำง่าย แกงรันจวนนะฮะสิงห์บุรีก็แกงบวนแกงบวนเป็นยังไงทุกคนต้องไปศึกษานะฮะแต่ละจังหวัดอย่างอยุธยาเนี่ยเขาใช้แกงเหงางอดคืออะไรว่าแกงเหงางอดเห็นไหมแต่ละจังหวัดเขาเริ่มประกาศตัวเจ็ดสิบเจ็ดอย่างเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด นะฮะ ปทุมธานีเขาเอาเมี่ยงค่ะเอาเมี่ยงดอกบัวหลวงเขาเอาดอกบัวหลวงมาแทนใบชะพลู นะฮะถูกไหมฮะอันนี้เป็นต้นเลยทุกคนถือว่าเป็นไอเดียที่เจิดจรัสนะฮะทุกคนอย่างนครปฐมเขาจะเอาเป็นยำส้มโอมาเป็น signature ชูเป็นหนึ่งเมนูเด็ดเมนูเดียวของจังหวัด นะฮะ ส่วนกาญจนบุรีทุกคนเขาบอกว่าใช้แกงส้มยวนฮะ แกงส้มยวน นะฮะ ประมาณนี้ นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสกลนครเขาบอกแกงหวายสงสัยเอาหวายมาแกงแน่ๆเลยทุกคนนี่ฮะเรากำลังเดินอยู่ที่ตำบลตะกุดนะฮะที่ศาลากลางจังหวัดแห่งใหม่ฮะ นี่ฮะมีทางเข้าเรียบร้อยป้ายเป้ย เราก็เลี้ยวเจอปั๊มปตทเอ๊ะเขาบอกว่าร้านชายกับชามจะอยู่แถวแถวปั๊มปตทนะทุกคน ชายกะชามเราต้องหาให้เจอนี่เซเว่นมาแล้ว แสดงว่าเจริญเข้ามาถ้าเซเว่นมานี่แสดงว่ามาถูกทางฮะ นี่ฮะปตทอีก ศูนย์จุดสอง ไมล์ก็จะถึงร้านชายกับชามเดี๋ยวเราหาดูนะฮะทุกคน นี่นะครับจะเห็นว่าถนนกำลังจะไปถึงไหนตอนไหนกันนะฮะ อันนี้เราเข้าเมืองไปอีกมาอีกฝั่งหนึ่งทุกคนจ๋า นี่ฮะทางเข้าศูนย์ราชการทางออกศูนย์ราชการจะเป็นแบบนี้รถไฟฟ้าถึงกันนะฮะ ชายกับชามอยู่ตรงไหน น่าจะข้างหน้าแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสอง ไมล์ ฝนตกค่ะทุกคน นี่ฮะ ปอประทีปไปทุกหนแห่งฮะสำหรับลาวทุกคนความเจริญมาถึงฮะว้ายเราเห็นแล้วนั่นไงชายกับชายชายกับชามเห็นไหมข้างหน้าแดงๆอ่ะทุกคน เห็นชัดเลยไปรีบไป เห็นไหมฮะศูนย์ราชการหาเจอไหมฮะ สภาพบรรยากาศน่ารักไหมฮะอืมกำลังแบบเข้ามาเดี๋ยวอีกหน่อยก็พรึบหาร้านรวงตรงนี้เตรียมเนี่ยฮะถมดินเรียบร้อย เห็นไหมศูนย์ราชการก็เข้าไปเนี่ยฮะ ข้างหลังชายกับชามหน่อยหนึ่ง นี่ฮะ ถึงแล้วฮะตอนนี้เหลืออีกสองร้อยฟุตก็ถึงแล้วนี่ไงชายกับชามบุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่างทะเลเผาแห่งเมืองสระบุรีนมดีกะหรี่ดังและอย่าลืมมาไหว้พระวัดปากเพรียวซึ่งเป็นวัดที่นะฮะ พระแก้วมรกตเคยประดิษฐานเราต้องย้ำตรงนี้เพราะบางคนเนี่ยอาจจะลืมคุณค่าตรงนี้ไปเพราะว่าเคยมาประดิษฐานหนึ่งเดือนก่อนจะลงไปอยู่กรุงเทพกรุงธนนะฮะนี่ฮะ ชายกระชามแอดสระบุรีทุกคนเปิดตั้งแต่สี่โมงถึงสี่ทุ่มทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งอุ้ยตายแล้วมือจะหลุด